ใช้คู่กับน้อง Foreo นะคะ แล้วก็มีของ For You Too มาส่งด้วย ทุกคนรู้สึกไม่สบายมากๆ อย่างที่รู้ว่าจ้ายเพิ่งบินไปมาเลมานะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าใครที่ได้ติดตามจ้ายทาง IG อะไรเงี้ย ก็จะรู้ว่าจ้ายแบบป่วยตั้งแต่ที่กลับมาจากมาเล เอ้ยคือคอลลาเจน gummy ทีนี้เขาจะมีแบบวิตามินอะไรอย่างงี้ด้วย คือวันนี้จ้ายเพิ่งไปงานอีเวนต์ของ Bifesta มา แล้วก็ไปเจอเพื่อนมาด้วยแบบกินข้าว catch up กันเพราะว่าไม่ได้เจอแบบหลายเดือนแล้ว แล้วก็ระหว่างทางที่กลับคือจ้ายหิวมากจ้ายก็เลยสั่งบูริโต้มา คือจ้ายเพิ่งกลับมาจากมาเลได้ประมาณแบบ2อาทิตย์ แล้วก็คือป่วยยาวมาจนตอนนี้ทุกคนแบบมันไม่ยอมหายสักทีทริปนั้นนะมันก็ไม่ใช่ทริปพักผ่อนเนาะแม้คือมันเป็น staycation แหละ แต่ก็คือจ้ายแบบไปทำงานนะคะ เพราะว่าเขาแบบจ้างไปแล้วก็ต้องไปทำคอนเทนต์นู่นนี่นั่น เอางานไปทำด้วยคือแบบเป็นงานในงานอีกทีนึง แล้วหลังจากที่กลับมาจ้ายก็รีบแบบมาปั่นงานต่อ แล้วก็บวกกับป่วยด้วยนะคะจ้ายก็รู้สึกว่าจ้ายไม่ได้พักผ่อนเลยทุกคนจ้ายรู้สึกเหนื่อยมาก วันนี้จ้ายก็เลยอยาก give myself a little break นะคะ เราจะมาทำเป็นแบบ slow night routine wind down with me กัน ซึ่งอย่างแรกเราจะมากินข้าวกันก่อนเพราะว่าหิวแบบไม่ไหวแล้วอันนี้จ้ายสั่งบริโตมาเมนูเดิมนะคะ ก็คือกินเป็น pulled pork เหมือนเดิม เพราะว่าแบบ อันนี้คือ favorite มากชอบมาก นี่ซอสทั้งหมด โอ้ยแค่คิดก็ฟินแล้วทุกคนแบบ I can taste it in my mouth ทุกคนเราจะบอกว่าวันนี้ที่จ้ายออกไปข้างนอกอะตั้งแต่ 11 โมงอะจ้ายไม่ได้ปิดแอร์เว้ย แบบจะบ้าตาย ตั้งแต่กลับมาแทบแบบไม่ค่อยได้ทำอาหารอะไรเลยนะคะ เพราะว่าในตู้อะก็คือมันไม่เหลือของสดอะไรแล้ว แล้วก็จ้ายก็คือ เหนื่อยอะทุกคนไม่ได้ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรอย่างงี้เลย แต่ก็รู้สึกว่าควรที่จะไป grocery shopping แบบ soon เพราะว่าตอนนี้สั่งอาหารกินตลอด แล้วเวลาที่เราสั่งอาหารทุกคนมันแบบเปลืองตังค์มาก แล้วก็ช่วงนี้จ้ายชอบมากินข้าวในห้องนอน ก็ดู Netflix ไปด้วย กลับมาดู Bridgerton ใหม่นะคะ แบบ Bridgerton ซีซั่นแรก ก่อนหน้านี้ดู Wednesday ไปจบไปแล้วนะคะ ช่วงที่แบบเพิ่งกลับมาแล้วนอนตุยๆอยู่ที่ห้องอะอยากหาซีรีส์ฝรั่งดู เพราะว่าอยากดูอะไรที่แบบไม่ต้องอ่านซับขี้เกียจอ่านซึ่งจริงๆอยากดูพวกที่เป็นแบบว่า sci-fi superhero stuff like that หาไม่ได้ที่แบบน่าดู ก็เลยวนกลับมาดู Bridgerton ดูอะไรที่แบบเคยดูไปแล้ว จะได้ไม่ต้อง pay attention มากทำนู่นทำนี่ไปด้วยได้โอเคหลังจากที่กินข้าวเย็นอะไรเสร็จนะคะ ก่อนที่จ้ายจะไปอาบน้ำอะไรเงี้ยจ้ายก็จะชอบมาล้างจาน ซึ่งบางทีก็คือจ้ายค้างไว้ตั้งแต่แบบเช้า <laughs> อย่างเช่นวันนี้ว่าตอนเช้าจ้ายก็คือแบบรีบเร่งออกไปอะไรเงี้ยแต่ว่าจ้ายก็จะไม่แบบค้างน้องข้ามคืนนะคะ ก็คือจะพยายามมาแบบ ล้างก่อนก่อนนอนอะไรเงี้ยทุกวัน แต่ก็ถ้าดีที่สุดก็คืออย่าค้างจาน แต่ว่าแบบเออบางทีมันขี้เกียจอะทุกคนแล้วแบบมันรีบเร่งทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย อีกอย่างที่จะทำนะคะก็คือ ice tray จ้ายก็จะมาบีบน้ำแข็งที่ทำไว้แล้วเติมก่อนนอน จ้ายเป็นคนที่ติดกินน้ำเย็นมาก แต่ว่าช่วงนี้ไม่สบายนะคะ ก็เลยจะกินแบบไม่ค่อยเย็นหรอก แก้วใหญ่ทั้งแก้วแค่ประมาณ4ก้อนเพื่อความสบายใจว่าเออเราใส่แล้ว <laughs> ทุกคนห้องน้ำจ้ายจะแบบเสียงดังนิดนึงนะคะ เพราะว่าตัวไฟอ่ะมัน connect กับพัดลมดูด ซึ่งไม่สามารถที่จะปิดพัดลมได้ไม่งั้นห้องน้ำก็จะมืด <laughs> ทุกคนรู้ป่ะจ้ายเป็นคนที่ชอบล้างหน้ามากล้างเครื่องสำอางมากพอๆกับเวลาที่เราแต่งหน้า <laughs> การเอาเครื่องสำอางออกก็ชอบเหมือนกัน คือจ้ายรู้สึกว่ามันเป็นเวลาที่เราได้ดูแลตัวเองแบบจริง ๆ แต่งหน้าให้สวยแล้วก็ต้องดูแลผิวหน้าของเราให้สะอาดด้วยนะคะ ผิวหน้าของเราจะได้แบบ healthy แล้วก็อยู่กับเราแบบนี้ไปนานๆจ้ายก็จะชอบใส่ headband นะคะ เพราะว่าจะทำให้การล้างหน้าของเรามันง่ายขึ้นมาก ปกติเวลาล้างเครื่องสำอางจะชอบใช้พวก cleansing oil cleansing balm แต่ว่าช่วงหลังมาก็จะมาใช้ micellar water นะคะ ด้วยความที่จ้ายต่อขนตาใช่ไหมมันไม่สามารถที่จะใช้พวกที่เป็น oil แบบรอบดวงตาได้ไม่งั้นขนตาเรามันจะหลุดเร็ว แต่ว่าก็จะพยายามเช็ดให้เบาๆที่สุดนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกจ้ายเป็นคนที่ผิว sensitive มาก เวลาที่แบบถูๆอะไรนิดนึงก็จะเริ่มแบบหือแล้วบางทีเป็นผดเป็นอะไรแบบเนี้ยหลังจากที่ลบเมคอัพเสร็จรอบแรกนะคะจ้ายก็จะมาล้างหน้าด้วยเจ้าน้อง Foreo นะคะ อันเนี้ยทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วจ้ายเองอ่ะเพิ่งตามน้องได้ประมาณเดือน 2 เดือนนี้เองนะคะแล้วน้องคนนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะคะ จะเป็นน้อง Luna 4 Go ทุกคนคือพอได้ลองใช้อ่ะคำถามเดียวที่ถามตัวเองคือแบบทำไมฉันไม่ตามเร็วกว่านี้ น้องดีมากทุกคนจ้ายเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกคนถึง hype กันขนาดนี้ น้องเขาดีจริงๆ เราจ้ายรู้สึกว่า my routine has never been better ตัวน้อง Luna 4 Go นะคะ เห็นจิ๋วๆแบบนี้ แต่น้องเขาทำได้ครบมากทุกคนตัวนี้เป็นเครื่องล้างหน้าที่มีระบบทำความสะอาดแล้วก็นวดกระชับในตัว มาในราคาที่น่าจับต้องมาก ซึ่งจ้ายจะมาใช้คู่กับ Luna Micro Foam Cleanser นะคะ เป็นโฟมถูๆแล้วแบบน้องเขาจะเปลี่ยนจากเนื้อครีมเป็นฟองนุ่มๆใช้ดีมากทุกคน น้องทำความสะอาดได้แบบดีม มากๆ แต่ว่าผิวไม่ได้รู้สึกตึงเลยนะ เราจะรู้สึกเลยว่าหลังจากที่ล้างเสร็จอะผิวเราจะแบบละเอียดมากขึ้นจริงๆ แล้วที่สำคัญน้องเขาใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย นี่เวลาจะใช้นะคะ ก็คือเราเปิดเครื่องด้านหลังตรงนี้เขาจะสั่น T-Sonic Pulsation ตัวนี้ช่วยทำความสะอาดผิวเราได้แบบล้ำลึกแล้วตัวแปรงตรงนี้นะคะเขาเป็นซิลิโคนเกรดแบบพรีเมียมทุกคนที่สำคัญเนี่ยเขาเป็น clinical proven ไม่แพ้แน่นอน แล้วคือน้องนุ่มมากคนสามารถที่จะถูวนบนหน้าเราเราไม่รู้สึกระคายเคืองเขากันน้ำและไม่สะสมแบคทีเรีย 100%เลยทุกคนแบบ เวอร์มากอะตอนที่ใจอ่านใจแบบว้าว ของเขาเนี่ยจะมีกรดอะมิโน cica แล้วก็พรีไบโอติกนะคะ บอกเลยว่าแบบจัดเต็มมาก เวลาที่เราใช้เสร็จเนี่ยจะรู้สึกเลยว่าผิวของเราอะนุ่มสะอาดชุ่มชื้น แล้วเขาก็ช่วยปรับสมดุลผิวด้วย นี่แล้วก็จะมาใช้คู่กับน้อง Foreo นะคะ ก็ถูไปแบบนี้ได้เลย เราทำความสะอาดผิวหน้าแบบนี้มันฟินนะเรารู้สึกว่าแบบเราได้ดูแลตัวเองจริง ๆนะคะจ้ายใช้มาระยะหนึ่งแล้วนะคะ รู้สึกเลยว่าผิวอะดีขึ้นจริง ๆ ทุกคนปกติอะจ้ายจะเป็นคนที่ชอบมีผดเล็กๆตามหน้าผากคางหรือว่าแบบรอบแบบข้างๆปีกจมูก แต่ตั้งแต่ใช้น้อง Foreo มารู้สึกเลยว่าผิวหน้าดีขึ้นมากแบบ texture หายผิวเนียนขึ้นมากๆ น่าจะเพราะว่าเราอะล้างผิวหน้าสะอาดมากขึ้นแล้วเขาว่าพวกสิ่งอุดตันเล็กๆออกอะอุ๊ยจะบอกว่าอีกอย่างหนึ่งที่ใจชอบมากก็คือเครื่องเขาอะจะมีสัญญาณแบบสั่นแบบตืดๆแบบเนี้ยทุก 15 วินาทีให้เรารู้ว่า เอ้ย เราสามารถที่จะย้าย area ได้แล้ว ละเอียดมากเลยอะในการที่เขาใส่พวกเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้มา เพราะว่าเขาทำให้การล้างหน้าของเราอะง่ายขึ้นจริงๆ ทุกคนมันแบบ so convenient and so easy แล้วเครื่องคือพกพาง่ายมากๆ อย่างตอนจ้ายไปมาเลหรือว่าไประยองเนี่ยจ้ายก็พกไปด้วยนะ คือตอนนี้น้องกลายเป็น item ที่จ้ายขาดไม่ได้แล้วจริงๆอ่ะดีมากแล้วอีกอย่างคือแบตอึดมากคือน้องอะชาร์จแค่ 2 ชั่วโมง แล้วอยู่เป็นเดือน นี่คือตั้งแต่จ้ายได้มาจ้ายชาร์จไปแค่ 2 ครั้งเอง ซึ่งรอบที่ 2 ที่จ้ายชาร์จอะคือก่อนไประยองอีก เนี่ยน้องก็คือจะดับเองให้เรารู้ว่าโอเคค่ะ พอแล้วตอนนี้หน้าสะอาดแล้วนะคะ ไหนๆก็ไหนๆละขอมาอวดสิ่งดีด้วยทุกคนน้องคนนี้นะคะ เป็น item อาบน้ำ Luna 4 Body บอกลาผ้าขัดผิวไปได้เลยนะคะ เพราะว่าตอนนี้อัปเกรด ทุกคนน่ารักมากน้องก็คือทำงานคล้ายกับ Luna 4 Go เลย แต่ว่าอันเนี้ยเป็นสำหรับ body โดยเฉพาะเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่อาจจะเป็นสิวที่หลังหรือว่าใต้ท้องแขนหรือเป็นพวกเซลลูไลท์ขนคุดอะไรเงี้ยน้องสามารถที่จะจัดการได้หมดเลย ส่วนตัวเลยที่จ้ายเห็นได้ชัดจะเป็นเรื่องของขนคุดนะคะ เพราะว่าจ้ายเป็นคนที่มีขนคุดที่ขาค่อนข้างเยอะ คือจ้ายไม่รู้ว่าคนไทยอ่ะโกนขนขากันไหมแต่ว่า growing up แบบที่ high school อะไรเงี้ยคือเด็กฝรั่งทุกคนอ่ะเขาโกนขนขาหมดเลย ตอนแรกจ้ายก็ไม่ได้โกนแล้วเหมือนเพื่อนอ่ะมามองขนขาจ้ายเขาก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบ Unacceptable มากกับการที่เราไม่โกนขนขา เขาแบบว่า เฮ้ยจ้ายแบบ you need to shave your legs แล้วตอนนั้นเราก็รู้สึกแบบ insecure ขึ้นมาเลย ซึ่งตอนแรกก็ไม่ได้เป็นไรนะ เพราะว่าจ้ายเป็นคนที่ขนเส้นค่อนข้างบางนะคะ แต่มันเริ่มมามีปัญหาจริงจังก็คือช่วง winter คือ winter ที่นู่นอากาศมันหนาวมาก จ้ายก็จะเวลาใส่ชุดนักเรียนเราจะต้องใส่ stockings คือมันเป็น part of the uniform คือเหมือนเนื้อของ stockings อะมันเกิดการแบบ rub กับขาของเราอะแบบถูๆบ่อยๆอย่างเงี้ยแล้วอยู่ดีๆก็เป็นขนคุดแบบเยอะมาก เรียกว่าอะไรอะอันเนี้ยหัวเข่า <laughs> ค่ะแล้วก็ข้างๆหัวเข่าแบบไปด้านข้างอะตรงนั้นอะคือเป็นขนคุดหมดเลยแบบจับแล้วแบบเป็นแบบเม้นๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่เรารู้สึก insecure นะผ่านมาจ้ายก็จะพยายามใช้แบบว่าอาจจะแบบ body scrub หรือว่าผ้าขัดผิวแต่ทุกคนเอาจริงๆนะผ้าขัดผิวอะเป็นหนึ่งในสิ่งที่แบบสะสมแบคทีเรียได้แบบเยอะที่สุดน้อง Foreo อย่างที่บอกนะคะว่าตัวซิลิโคนของเขาอะกันแบคทีเรียได้ 100%เลยทุกคนคือแบบเลิศมากใช้ตัวนี้ก็คือชัวร์กว่าคือน้องสะอาดอะแล้วบอกเลยนะทุกคนหลังจากที่ใช้อะผิวคือเนียนนุ่มขึ้นมากมีความแบบเหมือนผิวเวลาที่เราเพิ่งออกจากสปาความ smooth like butter <laughs> นึกออกปะแบบว่ามีความแบบเนื้อเนียนนะผิวเด็กอะ่ะก็แนะนำให้ใช้กับสบู่อะไรก็ได้ที่เรามีนะคะ หรือว่าแบบจะเป็น shower cream ก็ได้นะทุกคนก็จะเพิ่มความเนียนนุ่มให้ผิวเขาไปอีกคือแบบฟินมากจริงๆหลังจากที่ใช้แล้วลองมาจับผิวตัวเองดูมันแบบ ฉันคือผู้หญิงสวยคนนึงฉันคือคนสวย หลังจากที่ออกมาจาก shower นะคะ ก็คือจะทา body lotion ช่วงนี้ใช้เป็นอันนี้ของมิซูมิก็คือที่ว่าเขาจะเป็นดูโอแบบจ้ายก็โดน ad ยิงเนี่ยแหละ ช่วยแบบมีทั้งเรื่อง brightening แล้วก็เรื่อง smooth นะคะ นี่นะคะทุกคนนี่ก็คือ put on my pajamas เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทา skincare กันทุกคนนี่คือ favorite part of my day การทา skincare เป็นคนที่แบบ obsessed with skincare มากไม่รู้เป็นอะไร มีไม่รู้จะกี่อันต่อกี่อัน แล้วก็แบบ ใช้ไม่หมดแล้วก็ซื้อต่อไปเรื่อยๆนะคะจ้ายเป็นคนที่อาบน้ำเสร็จปุ๊บรีบแต่งตัวรีบวิ่งมาแบบฉีดน้ำแร่เพราะว่าเป็นคนที่แบบหน้าแห้งมากทุกคนแบบ you will not believe how dry my skin is skincare จ้ายก็คือจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ ในแต่ละช่วงว่าแบบเออช่วงนั้นอยากใช้อะไรก็เอาจริงๆไม่ได้มีแบบ
เพราะฉะนั้นจ้าย
skincare routine ที่ตายตัวเท่าไหร่นะ ขั้นตอนการลงครีมทุกวันก็คือเหมือนเดิม เริ่มด้วยสเปรย์น้ำแร่แล้วก็ลง essence essence จ้ายก็คือจะลงทั้งแบบ mist แล้วก็แบบที่เป็นเหยาะๆแบบนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าลงซ้ำทำไมสองรอบ แต่ว่าเพื่อความสบายใจของเราเพราะอย่างที่บอก obsessed with skincare เสร็จแล้วก็จะลงตัว emulsion นะคะวิอยากถามนิดนึงว่าทุกคนรู้สึกว่าจ้ายลง skincare ไม่ harsh เท่าตอนแรกไหม หลายๆคนแบบบอกว่าจ้ายแบบลงครีมแรงมาก ซึ่งเออจริงๆจ้ายก็ ต่อไปก็จะลงเป็น เซรั่มนะคะ แต่ว่าช่วงอาทิตย์เนี่ยกลับมาใช้ Laneige ทุกคนเชื่อป้า Laneige เนี่ยเป็น แบบ skincare ที่จ้ายใช้มาตั้งแต่สมัย high school จะมีอยู่ 2 แบรนด์ที่แบบไม่ว่ายังไงก็วนๆกลับมาใช้อะไรเงี้ยก็คือ Laneige กับ La Roche-Posay นะคะจริงๆช่วงนี้แบบผิวจ้ายคืองอแงนะ น่าจะเป็นเพราะว่าป่วยนะคะ ผิวแบบฮอร์โมนก็เลยทำ อะไรแปลกๆ ก่อนอันนี้คือสิวผดอะไรเงี้ยขึ้นเยอะมากทุกคน แต่ว่ายังดีที่แบบจ้ายมาใช้ตัว Foreo ประมาณ 2 วันแบบเกลี้ยงเลยดูดิ ตอนนี้คือเนียนมาก แล้วนี่ทุกคนนี่คือตัวเอกของเราในคืนนี้ อันนี้เป็นอะไรที่จ้ายตื่นเต้น อยากที่จะบอกต่อกับทุกคนมาก เพราะว่าน้องดีอะทุกครั้งที่จ้ายจะได้ใช้ก็คือตื่นเต้นพอรู้เลยว่าพรุ่งนี้ตื่นมาคือผิวฉันเลิศตัวนี้ชื่อว่า Foreo Supercharge HA PGA Triple Action Intense Moisturizer อันนี้จำเป็นที่จะต้องอ่านฉลากนะคะ เพราะว่าชื่อน้องยาวมากจะไม่ได้ ตัวนี้บอกเลยว่าที่สุดของการทาก่อนนอนคือตื่นมาผิวจะแบบ ชุ่มชื้นมาก เรารู้ว่าวันต่อมาเรามีวันสำคัญ เราจำเป็นต้องรีบใช้ผิว น้องคนนี้คือกู้ผิวได้ดีแบบมากๆ เนี่ยทุกคนดูเนื้อครีมดิ เขาแบบเนียนนุ่มมากอะ spread น้องนะคะนะแล้วก็จะมาใช้คู่กับ Luna 4 Go นะคะ โดยเราจะพลิกด้านหลังขึ้นมาแบบนี้ อย่างที่จ้ายบอกว่าด้านหลังอะเขาจะเป็นแบบตัวเครื่องนวด ตัวนี้จะช่วยกระชับผิวลดริ้วรอยนะคะ แล้วเขาจะช่วยให้ skincare ของเราอะซึมเข้าผิวได้ไวขึ้นด้วย ทุกคนคือฟินมาก คือเขาเป็นเนื้อครีมแบบเจลที่มีความเข้มข้นมาก คืออย่างที่จ้ายบอกว่าจ้ายเป็นคนที่ชอบนอนแอร์เป่าหน้าใช่ไหมตื่นมาตอนเช้าหน้าคือยังฉ่ำอยู่แบบ คือฉ่ำจริงๆทุกคนเขาเก็บความชุ่มชื้นได้ดีมากๆ แล้วเขามีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย แล้วน้องเหมาะกับทุกสภาพผิวเลยนะคะ ผ่านการทดลองโดยแพทย์ผิวหนังเรียบร้อยแล้ว นี่คือแบบ safe to use มากๆ เฮ้ยทุกคน good timing มาก คือพูดเสร็จปุ๊บน้องก็คือหมดเวลาพอดี ฟินอะทุกคนเฮ้ยจ้ายลืมลง eye cream oh my god ครีมที่ใช้ช่วงนี้เอาจริงก็คือเป็นของ Foreo นะเนี่ย ตัวนี้ก็คือดีมากชอบตามเครื่องนวดตาของ Foreo มาด้วย ตอนนี้คือเป็นทาส Foreo จริงจังมาก ใช้เครื่องเนี้ยนี่คือทำแค่ข้างละ1 นาที แล้วใต้ตาเราก็จะสดใส แบบนี้ <laughs> อันนี้สดใสไม่ไหวแล้วคือง่วง ตอนนี้คือ 5 ทุ่มครึ่งแล้วนะคะ เฮ้ยแต่ปากซีดไปเปล่าทุกคน เดี๋ยวลง lip oil นิดนึง เดี๋ยวจะต้องไปถอดคอนแทคเลนส์คือตอนนี้ตาแห้งมาก คนรู้ป่ะจริงๆวันนี้จ้ายกะว่าจะเปลี่ยนแบบ bed sheet ทุกอย่างเลย เพราะว่าไปซื้อใหม่จากอีเกียมาแล้วจ้ายก็คือลืมตอนนี้อยู่ในตู้อบ ซึ่ง I'm too tired จริงๆวันนี้ตั้งใจจะโชว์ทุกคนว่าผ้าปูใหม่น่ารักมาก แต่ว่าไม่ไหวแล้ว เสียงดังเนาะ <laughs> I will show you guys probably in my vlog instead นะคะเพราะว่า ไม่ไหวแล้วตอนเนี้ยง่วงเกินแต่ว่าเดี๋ยวจะอ่านหนังสือสักนิดนึง เพราะว่า <coughs> อยากอ่าน <laughs> ยังอ่านค้างไว้อยู่นะคะ